มากันที่ความเคลื่อนไหวของคู่นี้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือคู่ของแมนนี่ปาเกียวกับทางด้าน แลนดี้โรเมโรเนาะ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @PAK24 ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ก็คู่นี้อย่างที่ทราบกันดีว่ามีกระแสข่าวว่าจะได้ชกกันก็ปาเกียวจะได้ชิงแชมป์โลกในรุ่นเวลเตอร์เวทหรือว่า 147 ปอนด์ของ WBA กับทางด้านโรเมโรซึ่ง ข่าวล่าสุดนะครับระบุว่าไฟต์นี้จะมีการชกหลังเดือนธันวาคม แล้วก็น่าจะเป็นในเดือนมกราคมปี 2569 ที่จะถึงนี้ ซึ่ง ก็มันมีการระบุว่าต้องการให้ปาเกียวเนี่ยได้อายุ 47 ปีเต็ม ซึ่งปาเกียวเนี่ยเกิดในเดือนธันวาคมปีนี้ใช่ไหมล่ะ ซึ่งถ้า ในเดือน ผ่านหลังเดือนธันวาคมไปแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็จะอายุ 47 ปีเต็ม เพื่อที่ว่าจะให้ปาเกียวเนี่ยหากว่าสามารถเอาชนะทางด้านโรเมโรคว้าแชมป์โลกได้เนี่ยจะเป็นแชมป์โลก อายุเยอะที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากเบอร์นาร์ดฮอปกินที่สามารถคว้าแชมป์โลกได้ในวัย 49 ปี 3 เดือนซึ่งถ้าปาเกียวทำสำเร็จเนี่ยจะเป็น นักชกแชมป์โลกที่มีอายุมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกก็คือ 47 ปี ซึ่งอันดับ 3 เนี่ยก็คือทางด้านจอร์จโฟร์แมนนะที่สามารถเป็นแชมป์โลกในรุ่นเฮฟวีเวท ในอายุ 45 ปีก็คือเป็นอันดับ 2 รองจากเบอร์นาร์ดฮอปกินแต่ว่าถ้าแมนนี่ปาเกียวเนี่ยสามารถเอาชนะโรเมโรได้ก็จะเป็นแชมป์โลกอายุเยอะที่สุดของโลกเป็นอันดับ 2 รองจากเบอร์นาร์ดฮอปกินทันที ซึ่งไฟต์เนี้ยก็นั่นแหละครับก็มีข้อเสนอแล้วก็มีการยืนยันออกมาคร่าวๆแล้วว่าทั้งคู่จะ ชกกัน แต่ว่ายังไม่ได้มีการระบุว่าจะชกกันวันไหนอะไรยังไง แต่ว่าข่าวที่ออกมาล่าสุดอันเนี้ยก็เป็นการตอกย้ำว่าทั้งคู่จะได้ชกกันอย่างแน่นอน แล้วก็น่าจะเป็นหลังเดือนธันวาคมก็คือให้มันครบรอบ 47 ปีเต็มของปาเกียวไปก่อนนะแล้วน่าจะเป็น ตามข่าวนี้ก็คือเข้าระบุว่าประมาณต้นปีหน้าในเดือนมกราคมปี 2569 ที่จะถึงนี้ครับ